ทหารนะ ทหารปีน115 ฟุต จะแพ้แล้วนะเนี่ย
ทำไมลี่เก่งจังคะ ตรงนี้ทำอะไรคะ ปีนเหรอลูก
เล่นได้ซุปเปอร์แมนเลย
ว้าว รอก่อนค่ะ Ellys ให้พี่เขาให้เพื่อนลงไปก่อน รอก่อนนะคะ รอก่อนนะลูกให้เพื่อนลงไปก่อนนะคะ ลง1 2 3นี่เดี๋ยวรอก่อนค่ะรอให้เพื่อนออกก่อนเดี๋ยว เพื่อนรอก่อนนะลูกอย่าเพิ่งลงนะคะ อ้าวลงไปค่ะ อย่าดึงขาค่ะ น้องลี่จะเล่นอะไรต่อลูกพักกินน้ำก่อนไหมไปเอารองเท้ามาลูก รอก่อนนะไอลี่รอ ให้พี่เขาเล่นเสร็จก่อนน้องลี่เขาเล่นนะคะ น้องไอลี่รอก่อน อะไรนะคะ โอ้